สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่องเกษตรไทยบ้านอีสานสไตล์นะครับ วันนี้จะมาดูตู้ฟักไข่นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกัน เมื่อวานเห็นแล้วสองตัวนะครับออกแล้วสองตัว <coughs> วันนี้ ข้างบนออกแล้วห้าตัวนะครับเมื่อวานเมื่อวานมีสองตัว นะครับ ข้างล่างก็มีนะครับ นี่นะครับฟักได้ยี่สิบกว่าวันแล้วนะครับ นี่เป็นเปลือกไข่ เราจะพาดู ตู้ฟักนะครับ ว่าทำยังไง ระบบเป็นยังไง นะครับ ตอนนี้ก็ ฟองนี้ผมนึกว่ามันจะไม่ฟักแล้วนะครับนี่มันกำลังเจาะ เพราะว่าตรง ด้านนี้มันมันแตกนะครับ คือตอนพลิกไข่นะครับมัน อาจจะกระทบกัน ครับเราก็พลิกแบบนี้นะครับ ค่อยๆนะครับระวังผมเคยทำ แบบไม่ระวังนะครับมันไข่มันพลิกแล้วมันก็ ชนกันมันก็แตกนะครับ ก็พลิกแบบนี้ครับ ก็พลิกไป ไข่นกกระทาก็พลิกเหมือนกันนะครับ ไข่นกกระทานี่เป็นการฟักครั้งแรกนะครับแต่ว่า ไข่ไก่ ไข่ไก่นี่ฟัก รุ่นที่สองแล้วตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นสอง นะครับ เป็นไก่บ้านนะครับไก่บ้านเอาเอาไข่มาฟักนะครับเพราะว่า อยู่ที่นาผมมัน มันไม่มีที่ฟักนะครับเพราะว่า กา กาก็เยอะเหมือนกันนะครับไข่ ครั้งละ ห้าฟองสิบฟอง กาคาบไปหมด ไม่เหลือนะครับหลายรอบมันก็เลยไม่อยากจะ ฟักผมก็เลยเสียดายก็เลยเอามาฟักเองนะครับ นี่นะครับ สองสี่หกแปดได้แปด แปดตัวนะครับที่ฟักออกมา เดี๋ยวจะพามาดูตู้นะครับ นี่นะครับเป็น ตัวนี้เป็นไข่นกกระทาไม่มีเชื้อ ครับ ปิดไว้ก่อน ตัวนี้ผมทำตั้งแต่ ก่อนออกพรรษานะครับ เอาเอาไข่เข้าตู้ฟัก ตู้ฟักก็ ทำก่อนหน้านั้นนะครับ ตัวนี้ผมจะทำเป็น เอาช่องสำหรับใส่พัดลมนะครับสำหรับ ฤดูร้อนนะครับ เอาไว้เวลาอุณหภูมิเกินนะครับ ก็จะ ระบายลมออกทางนี้นะครับ แต่ยังไม่ได้ทำพอดี มี มันถึงฤดูหนาวซะก่อนนะครับ ก็เลยเปิดเป็นช่องระบายอากาศไว้แบบนี้นะครับ ส่วนมากก็ ตอนเย็นๆที่ อากาศร้อนนะครับ ก็มีอุณหภูมิเกินบ้างนะครับ ผมใช้เป็นตัว ควบคุมอุณหภูมิเป็น เอส ที ซี สามศูนย์สองแปด นะครับ ก็จะมีทั้ง ตัว ควบคุมอุณหภูมิและก็ความชื้นนะครับ สองตัว ตัวนี้ก็จะเป็น นะครับ เอาไว้วัด อุณหภูมิ กับ ความชื้นเหมือนกันนะครับ แต่ก่อนผมใช้เป็น เอส ที ซี พัน นะครับ มัน ควบคุมอุณหภูมิ ควบคุมความชื้น ไม่ได้นะครับ ก็เลย เอามาใช้ตัวนี้ดู แต่ก่อนผมใช้เป็นกล่องกระดาษนะ ผมก็เลยใช้ตัวนี้ ร่วมนะครับกับ เอส ที ซี พัน นะครับ ความชื้นมันก็ต่ำกว่าเกณฑ์ มันควบคุมค่อนข้างที่จะ ยากหน่อยนะครับ ความชื้น แต่เรื่องอุณหภูมิเกินก็ สอง สาม ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม องศานะครับ นะครับ มาดูด้านหลังตู้นะครับ หลังตู้จะเป็น นี่นะครับ ผมจะใช้เป็นพัดลมดูดอากาศเข้าจากหลังตู้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้าดีกว่า เป็นพัดลม ดูดอากาศจาก หลังตู้เข้ามานะครับ ตู้นี้จะหันไปทาง ทิศตะวันตกนะครับ เลยทำให้ตอน บ่ายๆนะครับ อุณหภูมิจะเกินเพราะว่าอากาศร้อนเข้ามานะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นหลอดไฟ หนึ่งร้อยวัตต์หนึ่งหลอดนะครับ ส่วนทางนี้มันขาดบ่อยนะครับ เพราะว่าผมพ่วงกัน มันก็เลย ขาดบ่อยนะครับ สองหลอดก็เลยไม่ใส่ป้องกันอุณหภูมิเกินด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ก็มีเกินบ้างนะครับ ใน เวลาที่อากาศมันร้อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพัดลมสองตัวนะครับ นี่นะครับ เป็นพัดลมสองตัว ตัวหนึ่งจะ ทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อีกตัวหนึ่งจะทำงานเวลาทำงานพร้อมกับหลอดไฟนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแก้วน้ำนะครับ แต่ก่อนผมใช้เป็นหัวพ่นหมอกนะครับ แต่ว่ามัน มันขาด นะครับ ไม่คุ้มนะครับ ผมก็เลยทำแบบนี้มันก็ ส่วนมากความชื้นที่ได้ไม่ได้มาจากหัวพ่นหมอกเลยนะครับ ไม่มีประโยชน์นะครับ มันใช้ได้ไม่ถึงเดือนมันก็เสียแล้วนะครับ ผมก็เลย ไม่ใช้นะครับ ก็เอาแก้วน้ำเอาขวดน้ำพลาสติกอะไรก็ได้นะครับ ใส่น้ำได้เยอะนะครับผมเพราะว่าผมใส่ตู้เย็น ส่วนผมใส่ลังกระดาษมันใส่แก้วน้ำได้ สามสี่ แก้วนะครับ ความชื้นมันไม่ได้นะครับ ก็มีเสียบ้างนะครับ ส่วนปัญหาหลักๆใน ใช้ลังกระดาษก็คือก่อนตอนที่มันจะฟักนะครับ มัน เจาะเปลือกไข่แล้วมันก็ มีมดนะครับมากัด นี่ก็ยังยังมีอยู่ครับ ก็ใช้ช็อคนะครับ แล้วก็ผมใช้ตัวนี้นะครับ ฉีด นะครับแค่นี้นะครับสำหรับความชื้นนะครับ ก็ ก็ดีกว่าใช้ หัวพ่นหมอกนะครับ ไม่ต้องไปใช้หัวพ่นหมอก ตัวนี้จะเป็นไข่โรด ไอแลนด์เรดนะครับ นี่จะเป็นไข่ไก่บ้านโรดไอแลนด์เรดยังไม่ได้ส่องเชื้อสักฟองนะครับ เพราะว่าเพิ่งเอาเข้านะครับ เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะส่องนะครับ นะครับ เดี๋ยวพามาดูรุ่นสองนะครับ ล็อกไว้ นี่นะครับเป็นรุ่น รุ่นแรกนะครับ ตัวนั้นเป็นรุ่นสอง รุ่นแรกได้ สิบห้า ตัวนะครับ ก็มี หายบ้างนะครับ ตายไป สามสี่ ตัวนะครับ เหลือ แค่นี้ครับ สิบเอ็ด ตัว นะครับ อายุก็ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ เพราะ ไม่ได้ให้วัคซีนให้อะไรนะครับ ให้แค่ อาหารเม็ดปกตินะครับ แล้วก็ ข้าวสารนะครับ ตอนกลางคืนแบบนี้เราก็จะ ใช้เป็น หลอดไฟนะครับ ตัวนี้ผมก็เอาออกจากตู้นะครับ นี่นะครับเขาเขาก็จะมาอยู่นะครับ อยู่ในตู้ อันนี้ รุ่นรุ่นนี้ครับ รุ่นที่รุ่นแรกเนี่ยผมใช้กล่องกระดาษอันนี้ครับ ใช้กล่องตัวนี้ฟักนะครับ ก็ ฟักออกมาประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมใช้หลอดไฟ หนึ่งร้อยวัตต์ สองหลอดนะครับ พัดลมทำงานร่วมกับหลอดไฟเลยนะครับ ไม่มีอุณหภูมิเกินนะครับ ตัว เอส ที ซี หนึ่งพัน จะมี ตัวป้องกันอุณหภูมิเกินนะครับ ความร้อนสูงมันก็จะ พัดลมก็จะทำงานนะครับ แต่ผมก็ใช้งานร่วมกับตัว หลอดไฟเลยนะครับ เพื่อประหยัดไฟ นะครับ ก็กำลังจะโตนะครับ ก็ขังไว้ในกรงก่อนนะครับ อายุสักสองเดือนค่อยผมจะ เอาลง เอาลงไป ไว้ที่นานะครับ ก็เดี๋ยวจะมาสอนการ นำ เข้าตู้ฟักนะครับนำไข่เข้าตู้ฟักตั้งค่าอะไรยังไงนะครับ เจอกัน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ